สวัสดีค่ะ เด็กอนุบาลสองที่น่ารักทุกคน พบกันในคลิปออนไลน์เช่นเคยนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย วันนี้เรามาเรียนเนื้อหาในหน่วยที่สิบสามฉันรักประเทศไทยกันนะคะ เด็กๆรู้จักประเทศไทยกันไหมคะ ประเทศไทยอยู่ที่ไหนเอ่ย มีใครตอบได้บ้างไหมคะ ช่วยกันคิดหน่อยนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ประเทศไทยก็คือประเทศของเรานั่นเอง ประเทศไทยมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า ราชอาณาจักรไทย ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีแผนที่ประเทศไทยเป็นรูปคล้ายขวาน มีธงประจำชาติไทย มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสามสี คือ สีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน ภายในแบ่งเป็นแถบห้าแถบ แถบในสุด สีน้ำเงิน ถัดออกมาด้านบนและด้านล่าง สีขาว และสีแดงตามลำดับนะคะ แถบสีน้ำเงินจะมีขนาดใหญ่กว่าแถบสีอื่นเป็นสองเท่าเลยนะคะเด็กๆ และความหมายในแต่ละสีก็มีเหมือนกัน เช่น สีแดง หมายถึง ชาติ สีขาว หมายถึง ศาสนา แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ หมายถึง พระมหากษัตริย์ และในประเทศไทยก็จะมีภาษาประจำท้องถิ่น และก็ภาษากลาง เหมือนที่คุณครูพูดอยู่นะคะ เรียกว่าภาษากลาง ซึ่งเวลาเราไปไหน คนส่วนใหญ่ก็จะพูดภาษากลางกันนะคะ แล้วก็จะมีภาษาท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นคำว่าสำบายดีบอ กับคำว่า สบายดีไหม มีความหมายเดียวกันนะคะ แค่เป็นภาษากลางกับภาษาถิ่นนั่นเองค่ะ นอกจากภาษาในประเทศไทย ก็ยังมีเงินไทย และก็ขนมไทยอีกด้วยนะคะเด็กๆ เงินไทยก็คือเงินที่เราใช้อยู่ในประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ ส่วนขนมไทย มีเอกลักษณ์ ด้านวัฒนธรรมประจำชาติไทย คือมีความละเอียดอ่อนปาณีตในการเลือกวัตถุดิบ วิธีการทำที่พิถีพิถันกว่าขนมชาติอื่นๆ รสชาติอร่อยหอมหวาน รูปลักษณะชวนรับประทาน เช่น สังขยาฟักทอง ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยนะคะเด็กๆ เราได้เรียนเนื้อหาในหน่วยฉันรักประเทศไทยกันไปพอสมควรแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูใบงานกันบ้างนะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้าง เด็กๆหาที่ตั้งของประเทศไทย โดยระบายสี อักษร เอ็น ที่ซ่อนอยู่ในภาพ ด้วยสีน้ำเงิน แล้วเขียนอักษร เอ็น ตามรอยปะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆแค่หาสีน้ำเงินก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็หาตัว เอ็น ที่ซ่อนอยู่ในแผนที่ของประเทศไทย ที่มีรูปลักษณะคล้ายขวาน แล้วก็อย่าลืมเขียนรอยปะ เอ็น ด้วยนะคะ ดูใบงานใบต่อไปกันเลยนะคะคนเก่ง เด็กๆนับจำนวนธงชาติ แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยม และตอบคำถามตามที่คุณแม่อ่านให้ฟัง จากนั้นเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้ถูกต้อง เรามาดูใบงานใบต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ อ่านคำที่คุณตากล่าวทักทายน้องก้อง และทายว่าเป็นภาษาของภาคใด แล้วเขียนกากบาท ทับคำพยัญชนะ ชอช้าง เพื่อนำทางพาคุณพ่อคุณแม่ มารับน้องก้องกลับบ้าน เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ว่าคำไหนที่มีชอช้าง เด็กก็กากบาทลงไป ต่อไป ใบงานใบสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เด็กๆบอกชื่อขนมไทย และดูราคาของขนมไทย แล้วเขียนกากบาท ลงในช่องสี่เหลี่ยม ที่มีราคามากกว่า และเขียนวงกลม ลงในช่องสี่เหลี่ยม ที่มีราคาน้อยกว่าสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ อ๋อ เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเอง และก็คนที่เด็กๆรักด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ